สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าความฝันแต่ละคนก็หลากหลายเนาะ ก็ใกล้วันแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็ต้องฝากผลงานเพลงนะครับ เช่นเคยนะครับ เพลงใหม่นะครับ แล้วก็เพลงเก่าด้วยนะครับ ก็เข้าไปรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ก็เพลงแอดด้วยนะครับในนี้นะครับ อยากดูคุณยายก็ไปที่เพลงพี่พลพลนะครับเนาะ วันนี้แอดมาตามแม่น้องใบเฟิร์นนะครับ โอ้โห เลขแกออกย้อนงวด งวดเดียวเท่านั้นนะครับ แหมมาจนได้นะครับ เดี๋ยวไปฟังกันนะครับ ว่างวดนี้แม่ใบเฟิร์นได้ตัวไหนนะครับ สวัสดีครับ แม่น้องใบเฟิร์น
สวัสดีจ้า
โอ้โห จะบอกว่าเสียดายก็ไม่ใช่ เลขออกย้อนเนาะ
จ้า จ้า
โอ้โห มาจนได้ 90 เพื่อน FC เนาะ
จ้า
โอ้ย ก็ถือว่าถ้าเขาเรียกอะไร ปู่หรือพ่อไม่รู้
ปู
ปู่เนาะ
จ้า
ถ้ามาบอกนี่มีลุ้นตลอดเลยเนาะ
จ้า
ทั้งที่ได้ถ่ายและไม่ได้ถ่ายนี่คือออก
จ้า
เพียงแต่บางทีออกมันออกย้อนไง
จ้าออกหลัง
เพราะฉะนั้นแอดถึงบอกว่าบางทีความฝันนะมันขึ้นอยู่กับเวลาฝัน
จ้า
ใช่ ถ้าเราฝันเร็วบางทีมันไม่ออกงวดนี้หรอก
อืม
ถ้าฝันช่วงแบบเช้าๆไอ้นั่นชอบออกภายในอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยนะ
จ้า
หรือไม่เกิน2 อาทิตย์นะ ถ้าฝันต้นงวด แม่มาจนได้เนาะ และได้ข่าวว่างวดนี้ก็เป็นปู่คนเดิมเหรอ
ปู่คนเดิมนี่
โอ้ยังไงครับ เล่าความฝันเลยครับ ขอรายละเอียดนิดหน่อย
ก็นอนเนาะพี่แอดก็ฝันว่าได้ยินเสียงปู่นี่แหละแต่ไม่เห็นตัวแกหรอกได้ยินแต่เสียงแต่จำได้ว่าปู่แกปลุกหนูว่าแม่นางจูนตื่นตื่น3
อืม อืม
รอบเนาะ
อืม
ตื่นซื้อหวยหน่อย
อืม
ซื้อหวยหน่อยหนูก็เลยถามว่าพ่อให้ซื้อเลขอะไร
อืม อืม
79กับ70เด้อเพิ่นว่า
อ
79กับื 70เพิ่นย้ำ3
ม
ครั้งอะ
อ
ซื้อเด้อ
ย้ำถึง3
ก็แบบ
ครั้งเลย
จ้ะ
อืม
อะไรนะพ่อ79 70เพิ่นว่า
อืม
แกย้ำ3 ครั้งเนาะหนูก็
อืม
สะดุ้งตื่นพี่แอดแบบมันฝันสั้นๆนะ
เออ
สะดุ้งตื่นที่หนูได้ยินเสียงเหมือนพ่อหนูฝันไปตัวนี้
อืมอันนี้กี่โมงฮะ
ว่างี้นะ
อันนี้เวลาสำคัญ
ตื่นมาก็ตี 5แล้วพี่ตี 5:30แล้ว
อ๋อ ก็เกือบเช้าแล้วนะ
จ้ะเกือบเช้าแล้วว่าหนูไม่ได้เข้าเวรหนูไป8
อ๋อ
โมงเช้าวันนั้นน่ะ
คือปู่นี่ก็รอบก่อนก็มาก็ไม่เห็นนะ
ตื่นมา
ได้ยินแต่เสียงอย่างนี้เหมือนกัน
จ้ะได้ยินแต่เสียงจ้ะ
คือเรียกว่ามาตะโกนให้ซื้อหวยว่างั้นนะ
ให้ซื้อหวย
มาปลุกให้ซื้อหวย
มาปลุกค่ะ
อ๋อโอ้โห ก็ยังน่าสนใจเหมือนเดิมเนาะอืมอืม
แค่นี้แหละก็ลองไปเสี่ยงดูเนาะ
อืม อืมหวยฝัน
จ้ะ
เขาเรียกอะไร ฝันหวยจะไม่ค่อยฝันยาว
จ้ะ
มันก็จะสั้นๆอืมแล้วปกติเคยฝันแกมาเป็นรูปร่างบ้างไหม
เคยบ้างเลย
อืม
แต่ส่วนมากจะมาแต่เสียง
อ๋อ เลยแต่จำได้แน่นอน
แต่จำได้ว่าเสียงพ่อ
เหมือนมากระซิบหรือว่ามาพูดธรรมดาอยากจะรู้
เหมือนมาพูดเลยนะเหมือนมาตะโกนบอกเลยนะได้ยินเลยได้ยินเสียงแกเลยนะ
อ๋อ
แล้วก็สะดุ้งตื่นนะว่าเสียงพ่อน่ะสะดุ้งตื่น ว่าโอ้เราฝันตัวนี้ เสียงแต่จำได้ว่าเสียงปู่น่ะ
เหมือนคราวก่อนๆเลยว่างั้น
เหมือนคราวก่อนๆเลยพี่จ้ะ
โอ้โหเพื่อน FC ฮะ
จ้ะ
ก็แค่นี้เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวย้ำตัวเลขอีกทีเนาะเลขที่ปู่มาปลุกดีกว่ามาเรียกให้ซื้อหวย
จ้ะ
คือเลข
79กับ70
79 กับ 70 เนาะ
จ้ะ
เอาละครับเพื่อน FC วันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่น้องใบเฟิร์นนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเลขแม่น้องใบเฟิร์นนะครับฝันว่าปู่คนเดิมใช่ไหม
จ้ะ
มาให้หวยเหมือนงวดนู้นเลย
เหมือนงวด 90เนี่ย
แล้ว เหมือนงวด 90 เลยเราจะมาลุ้นกันว่า งวดนี้จะออกตรงงวดหรือว่าจะออกงวดถัดไปเอาละครับวันนี้ขอบคุณแม่น้องใบเฟิร์นนะครับสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ